สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับถนอมศักดิ์ Channel ครับผม สิบห้าผู้เฒ่าไปโคกอีโด่ยนะครับเด้อ
กูอันว่าสิกดกูก็บ่กล้ากด
มื้อนี้ก็ไป
นะ เออ
กูว่าสิ
ไปครับ
กด
เดี๋ยวจะพาไปโคกเที่ยวโคกอีโด่ยครับผมโคกอีโด่ยเป็นยังไงจะพาไปติดตามนะครับเด้อไป ครับผมยาวไปเลยครับนู่นนะเขาลูกหน้านู่นนะครับ โคกอีโด่ย
แม่แม่แม่
นี่กำลังทำทางอยู่นะครับลงเขาสวยงาม
เลย
นี่
สวยงามมากเลย
สวยงามสวยงาม
ลูกขาว
เออมีรถแมคโครกำลังทำทางอยู่ครับพี่น้อง
แมคโครม่อนแมคโคร
แมคโคร
ไม่
นี่โค นี่โค
พาคนแก่ไปเที่ยวโคกอีโด่ยกันครับ
อะไร
<laughs> เราได้มาถึง โคกอีโด่ยแล้วครับผมเนี่ย เป็นสถานที่ แวะซื้อของฝากต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหาร บ้านๆอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับผมผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมด้านในนู่น นะครับ เป็น ถุงซื้อของฝากประมาณนี้ฮะ เอ่อเป็นสายสายขึ้น ขึ้นไปทางสุรินทร์อะไรพวกนี้ครับผม นะ ชื่อโคอีโด่ยป้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปเดินว่ามีของอะไรบ้างนะน่าซื้อบ้างนะ เนี่ยครับก็เป็นอาหารบ้านๆนะครับนี่นะพวกผักหวานป่า พวกลูกกระบอกมันเทศเยอะแยะเลย เดี๋ยวพาเดินเดินชมพวกเห็ดบด นี่เลยปลาจ่อมปลาส้มเพียบเลยครับ นี่ ขออนุญาตลุงก็ถ่ายหน่อย ไปครับ ยายอยู่ด้านนู้นกันครับป่า ของฝากเพียบเลย นี่ เป็นของฝากบ้านๆเราครับผมเนี่ยพวกปลาหลดโอ้ยสองร้อยเนี่ยตัวใหญ่ๆเลย
เสียตาย
นะแมงดา เขียดอีโมกับเมียบาทเนี่ยพวกนะ หลายครับครับพี่น้อง
เสียที่มันตาย
อืม พูดนะนะครับหลานกับ พ่อกับแม่อยู่ด้านโน้น <laughs> นี่ อ๋อดีมากดีมาก
ที่มันได้สีนี้
นี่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 ที่ผมดันด้นมาจาก หันทรายครับเพื่อที่เพื่อการนี้ครับนี่ นี่ผักชนิดนี้
พริกแมงดาแม่นะจ๊ะพริกแมงดาปลายาง
เขาเรียกว่าผัก
อีนุ่น
ผักอีนุนภาษากลางบ้านบ้านบ้านเฮาเอิ้นผักสาบเป็นปะเออบ้านเฮาเอิ้นผักสาบ นี่ครับภาษากลางอีนุน
มีเบิดละมี
เออเรียบเลยหุ่นเฮ็ดกระด้างกระไหล
เอ็ดออนนะจ๊ะออนตัวนี้นะจ๊ะออนออนอ่ะ
<laughs> เออ
นี่ได้ไหมออนออน
กัน
เนี่ยเพียบเลย
นี่
จ้ะมีนี่แมงดาพริกแมงดาเดี๋ยวอัน
อันไหนพริกแมงดาแม่ค้าขออนุญาตถ่ายด้วยนะแมงดานะ
นี่จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอ้นี่
ขายเลยค่ะอันนั้นแมงดาจ้ะ
นี่เนี่ยอันนี้พริกแมงดาครับพี่น้อง
จ้ะอันนี้ปลาย่างจ้ะ
ปลาย่างก็มี
จ้ะ
ก็เป็นอาหารบ้านๆเราเนาะ
อันนี้เป้งจ้ะ ปลาส้มไม่กล้าก็มีค่ะตันเฮ็ดออนแมะนะจ๊ะเออ
เพียบเลย เออ
งานจะแมะ ผักหวานใหม่ๆเลยจ้ะผักหวานบาทนะคะ
เป็น เนี่ย มีเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบดภาษากลาง นี่
อันนี้แห้ง
เพียบเลย นี่ครับ ผมต้องการผักชนิดนี้ฮะ นี่
นั่นแหละจิ้มน้ำพริกปลาย่างอร่อยจ้ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะมาเหมาแก นี่
กำยี่สิบสามกำห้าสิบบาทจ้า
อ่า สามกรัมจักบาทก็
สามกำห้าสิบบาท
สามกรัมห้าสิบ
จ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
จ้า
เดี๋ยวผมขอถ่ายไปถ่ายคลิปก่อนรถผมจอดนี่แหละ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ของฝากเพียบเลยครับไป เดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวถ่ายวิดีโอลง YouTube หน่อย
จ้าจ้า
อันนี้พวกนี้เป็นหนังแห้งครับ <laughs> นี่
อันนี้หนังแห้งหนังวัวกับหนังควายจ้า
หนังวัวหนังควายนี่ครับ
เดี๋ยวหมูโคก็มี
กี่หนัง เออ คลิปนี้ยาวๆครับคลิปนี้โอ้ ไปครับไปชมกันต่อว่ามีอะไรบ้างเนาะด้านในนู่นแหละ อาหารบ้านๆเนี่ยเยอะครับมีหอยขม
ได้เลยจ้ะจ้าราคาเดียวกันจ้ะ
นี่ นี่ปลาไหลครับนี่ปลาไหล ตัวใหญ่ๆครับตัวเล็กๆก็มี โอ้โหมีแต่ของน่ากินน่ากินเลย ลูกผักสาบ ลูกลูกผักไอ้ที่ผมจะซื้อเนี่ยนี่แหละ เดี๋ยวแวะมาเอา นี่นะครับ ไปครับเดินชมไปเรื่อยๆครับผมนู่นนะ คนแก่เดินไปนู่นละ ตามไปเลย ดูแม่แกจะซื้ออะไร เห็นผักหวานเนี่ยเห็นผักหวาน โอ้อันนี้ยอดงามไม่ย่ายนี่
ตอนงามอยู่จ้าไม่ไหมจ้า
ยอดงามนี่นี่ ผักมันก็งามอ่ะ
พักมันก็ไม่ไม่มากเท่า
ขายจังไหน
สามกรัมห้าสิบจ้ะ
ขายจังไร สามกรัมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือของคนอยู่หรอก เสือได้ว่าไปให้ซุไข่มะแดงไส้บ่ปะเนี่ย นี่เอาไส้นี่แกงไส้
ได้แจกได้เฮ็ด
<laughs> เอาไหมเจ้า เอาเลย
เจ็ดกรัมร้อยจ้ะ
นี่นะครับ ระยะทางมาประมาณสัก หกสิบโลครับเพื่อมาซื้อผักหวาน ที่โคกอีโด่ย พาพาผู้เฒ่ามาเลาะย่าย
จ้า
โดนๆในผ้าเล่ามาเทือหนึ่ง
แม่นอยู่
นี่ครับแม่ค้าเราคนสวย โดน <laughs> ขออนุญาตเอาลง YouTube แล้วย่ายได้
จ้าจ้าบ่เป็นหยังจ้าลงไปโลด
เออ เออ นะครับอ้าวหลานก็มานี่น้องเดมอนครับเข้ากล้องดีๆหน่อย นี่ได้อะไรได้อะไรมอนได้อะไรหนม โอเค เออ
มันมีนี้ด้วยมันมีสีเขียว
อ๋อเออเออ ดูดูดูยายซื้อผักหวานไปแกงแล้ว
มันมี
ไอ้ไอ้ผักไอ้นี่ขายยังไงนี่
กำละยี่สิบสามกำห้าคือกัน
อ๋อขามกับหายกันบ่ ว่าเขาจะได้เอาเลยแล้วบ่ได้เอาย่ายคนละบัดนี้เอาบอนมันหม้อเหี่ยวนี่ละ
น้ำอีกตัว
เออเอาหน่วยหน่วยมันถุงไงนี่
จ้า
เนี่ย
เออเอามา
ถุงละห้าสิบบาทบ่
ห้าสิบบาทจ้า
เออเนี่ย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 อันที่จะที่ต้องการเนี่ยดันด้นมาเพื่อผักชนิดนี้แหละเนี่ย
อันอันน้อยมันกระทุงละห้าสิบบาทจ้า
นี่ แล้วจะอุดหนุนแกด้วยเนี่ย ก็ซื้อร้านนี้แหละเด้อเอาหน่วยมานํเนี่ย
เออมัน
นี่
หน่วยอ่อนๆจ้ะ
หน่วยมานํ
มันแก่มันบ่
เออ
มา
เออ
เดี๋ยว
แก่ดอก
มันใหญ่
ผสมผสมกันนั่นแหละ
จ้า
เดี๋ยวให้แม่เขาเลือกให้ดูครับ
หน่วยมันไงซื่อๆยาย มันใหญ่สิมันอ่อนอยู่ดอกยาย
ผักสาบครับหรือว่าผักอีนูน นะ
อืม
กินแล้วแซ่บต้มกินก็ป่น เอา ไม่ได้เครื่องเอาหน่วยมันบ่เอาแตะหน่วยมันบ่
เพื่อดอกย้ายดอกมันนี่น่ะ
เออเออ เอาแตะหน่วยมันกับพ่อละสัน
เออหนักพอละ
เอาเอาไปปนจักกรรมกันเลยนี่ เอออยากได้
อยากได้บ่
<laughs> อยากได้ อยากได้จักกรรมเออเออ แต่หน่วยมันกินแซ่บละ
ดอกมันก็แซ่บ
ฮะ มึงเลือกเอากำไม่บ่
ต้มเปื่อยๆสามกำโลดห้าสิบบาทน่ะ
จะได้เป็นร้อยหนึ่งพอดีวะเนี่ยกับหน่วยมัน
มันมันลอยนึงยาย
จะได้หาเขียดไปปนใส่ได้ป่ะเนี่ย
นี่ได้เขียด
ได้
เนี่ย นี่นี่หอยอยู่นี่
อ้าวนี่ <laughs> นี่ เดี๋ยวนี่ครับเขียดอีโม
ถุงเท่าไรมันเขียด ถุงละร้อยจ้ะ
ถุงละร้อย
ไม่ออมได้ไงไข่เต็มหม้อ
เขียดอีโมครับพี่น้องครับ
เอาไข่ได้ยาย
คลิปนี้จะยาวหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ยาวๆเลย ได้พักแต่พักที่ต้องการแล้วครับได้พักหวาน
เป็นเท่าไรยายเป็นเป็นสองร้อยจ้ะ
พัก พักหวานครับพักไอ้พักอีนุ่นครับหรือว่าพักสาบ
ตัวนั้นร้อยนึงอันนี้ก็ร้อยนึง
ต้มกินจับปน ต้มกินกับปนครับ
เอาบ่เขียด
เอออืมแม่เราจะซื้อเขียดไปปนน้ำ เขียดอีโมครับตัวใหญ่อยู่ เขียดอีโมเขียดอีโมป่ะยังบ่เอาว่าสันครับ
บ่เอาบ่
เออ
นั่งนั่งก้อนยางไป
ยังเลาะๆกันว่าสัน
อันนี้เลยซุ่มนี่เด้
ซื้อ ซื้อ ปลาย่างครับปลาย่าง แม่เราจะซื้อปลาย่างปลาเนื้ออ่อนครับเป็นปลาเนื้ออ่อน
ผักหวานป่าค่ะ ป่าแท้ๆด้วยค่ะสวยๆจ้ะเอายายใส่ถุง
ปลาเนื้ออ่อนได้ โอ้
จ้ะ
ถุงจักบาทก็
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยครับพี่น้อง บ่แพงครับราคากันเองกันเองนะ ไข่มดแดงพร้อมผักหวานพร้อมเห็ดครับ
จ้า
ถุงนี่คือว่าแกงได้เลยครับพี่น้อง
พอแกงได้เลยค่ะอันนั้นแกงได้เลยพร้อมแกง
อ่าถุงเนี่ย พร้อมแกงชุดพร้อมแกงครับเรียกว่าชุดพร้อมแกง
จ้ะ
ร้อยเดียวครับเนี่ย ชุดพร้อมแกง พ่ออยากกินต้มเป็ดปลาไหลครับนะ ซื้อ
นี่อย่างไม่ไงนี่
ซื้อปลาไหล ดักแดดทอดกับข้าวเหนียว โอ้ปลารสโตย่างไงเลยครับพี่น้องเนี่ยถุงเนี่ย
เจอกันเนาะ
เอาแล้วมันมาแล้วเนาะ
มันมาเอา
<laughs> ปลารสถุงใหญ่ครับพี่น้อง แม่เราอยากเอานี่เอาเลยตากแดดมาเอื้อนทอด แดดเดียวครับ นี่ครับอ้ายเพิ่นอยากได้ตัวนี้ครับนี่กี่นี่หนังหนังต้มมาท่าน นี่นี่นี่
มาด้วยกันนะ เดี๋ยวเอาตังค์ห้าสิบบาทให้เธอนี้
ไหนขี่กระต่ายเจ้า
ยังมาขึ้นได้
นี่มั่งอันนี้มั่งนี่บ่แม่นอันนี้บ่ ขี่กระต่ายไหม
อ้อย
พอเราจะเอาซื้อปลาไหลครับต้มเอาไปเอาทำไงกิน
ฮะ
เอาไปทำไงกิน
ต้มแล้ว
ต้ม
ต้มเปรตเลย
อ๋อ
นี่ยังเอี้ยนนี่
เอียน <laughs> เอียน เอียนหรือปลาไหล หรือ fish slider <laughs> นี่ครับแม่เราจะเอาขี้ไต้ครับ เอาไปอ้อยไฟครับพี่น้องนี่ฮะ นี่ยิ่งกว่าน้ำมันก๊าซนะยิ่งกว่าน้ำมันเบนซินนะนี่อ้อยไฟนี่แจ๋วเลยนะครับตัดทีละน้อยทีละน้อย นี่ครับเดี๋ยวแม่เราเอาไปอ้อยไฟครับ
อันไหน
อ๋อแกเอาทางนู้นครับ
ร้อยหนึ่งจ้ะปลาแห้ง
อันอันจักบาทก็
อันละห้าสิบ
อันห้าสิบบาทครับพี่น้องเขาเอิ้นขี่กระไต่เด้อภาษาอีสานขี่ไต้
ได้
<laughs> แล้วแต่สิออกเสียงเด้อ ครับเอาไปอ้อยไฟมาสั่น โอ้ของขายลายกระดอกกระเดือครับ
แยกมา
ฮะ ปลาแดกง่ายบ่ ปลาจอม
จอมกุ้งนะ
เออคากเลยเอาจักถุงนะ ปลาจอมครับพี่น้องปลาจอมกุ้ง แซ่บ
ถุงเท่าไหร่
ถุงเล็กยี่สิบบาท
ๆเออ
สามถุงห้าสิบจ้ามีกุ้งกับปลาค่ะรวมได้
เอาเอา เอากุ้งกับเอออันไหน
ส้มจะเป็นกุ้งสีขาวจะเป็นปลา
เอาอันใดเอาอันอันแดงๆนี่บ่หรือเอาขาวขาว
จ้ากุ้งจอมอร่อยนะคะ
อันไหน กุ้งจอมอ่ากุ้งจอมนี่แหละ เฮ้ปลาสมก็อยากได้ <laughs> มีแต่แนวอยากได้ <laughs> ปลาสมก็อยากกินครับพี่น้อง มีแต่ของเป็นตายกิน
หวานดีอยู่
แม่เรามาพ่อข้าวโพดข้าวเหนียวครับท่าน ถุงละ ห้าสิบบาทว่าท่านครับเออราคา ย่อมเย่าครับราคาย่อมเย่า นี่ครับ โอ้มีแต่ของน่ากินน่ากิน อ้าวจ่ายตังค์นี่ห้าสิบบาทครับ <laughs> คน แต่คนละไม้คนละมือครับ นั่นหนูอะไรยังนั่นนี่
ก็หวาน
ได้ผักหวาน นะครับกระปลาไหล
อะไร
แล้วก็เฮ็ดกระด้าง
นี่กระไร
โอเค
อันนี้เท่าไหร่นี่
<laughs> ฮะ
ห้าสิบบาท
อันห้าสิบบาทข้าวโพดพ่อได้ซื้อเยอะเลย น้ำเพิงน้ำยังก็มีครับโอ้ยของหลายมีอะไรเนี่ยอยากได้อยากได้เบี้ยผักหวานก็มีครับเนี่ย เบี้ยผักหวาน เพียบเลย ดอกแค่ก็มีครับต้นดอกแค่
ผู้เสียบได้แล้วสองสามเดียว
อ่า ได้ของกันคนละถุงแล้วครับผม ก็จะ ได้เวลาอ้วยเลยแล้วป่ะเนี่ยครับผม ได้ของตามที่ต้องการนะครับมาซื้อ ได้ผักสาบผัก หรือผักอีนูนนะครับเด้อนะครับ ท่านใดอยากเห็นว่ามันเป็นใบยังได้ search ใน Google บ้างเอาเด้อครับเด้อผักอีนูนมาท่านหรือผักสาบนะครับ ต้มกินกับป่นครับผม
กินบอลอัน ว่าสิซื้อให้
ฮะ
กินว่าซื้อ ถุงเท่าไหร่
สามห้าสามถุงร้อยจ้ะรวมได้จ้ะรวมมิตรได้
เอาแม่เจ้าไม่อยากกิน
ยี่สิบบาทจ้า
พริกสด
จังแม่นอันพากันไปพามันจะตายก็เดือดกระดอ
จ้าพ่อค้า
ร้าน
<laughs> ในบัก
จ้า
ร้านใดก็มีไว้ชื่อร้าน
ไม่ก็ไปเก็บมาใส่เดี๋ยวขอขอทายนะ
เขาซื้อเขา จ้าเอาลงได้กระบอก
ในบักบกครับพี่น้องเนี่ย
อันนี้ครัวแล้ว
เอ่ออ๋อครัวแล้วบ่ครับเนี่ย
อันยังไม่ครัว
ถุงเนี่ยครับพี่น้องถ้าถ้ามันเป็นในๆอยู่เนี่ยผมมาเป็นกระสอบปุ๋ยครับเนี่ย
แม่นแล้ว
<laughs> เออกว่ากว่าจะพาได้หนึ่งถุงเนี่ยครับเด้อ ในมันเป็นประมาณกระสอบปุ๋ยหนึ่งอะ สุดยอดครับ
สาม
ที่ครับต้มบักสาบพอดีครับนี่ครับมาห่อแก้วปลาแดกพอดีครับเนี่ย พอดีละเอาไปกินกับต้มผักสาบครับนี่ นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาตามครับ เนี่ย แต่แก้วปลาแดกพร้อมครับ กระปุกละห้าสิบบาทครับ ครับผม ถือโอกาสกลับล่าแล้วครับผมจากท่าเลาะโคกอีโดยนะครับเด้อ เลาะโคกอีโดยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รับคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปใน อี พี นี้ นะครับถนอมศักดิ์ Channel ก็พามาเที่ยวโคกอีโดย อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ